ครับมีคนถามเข้ามาว่าจัดกระดูกสันหลังทำให้กระดูกหายคดได้ไหม นะครับกระดูกสันหลังหายคดได้ไหมนะครับตอบคำถามก่อนเนาะอย่างแรกนะครับกระดูกสันหลังที่ว่าหายคดเนี่ยคำว่ากระดูกสันหลังคดของคนไข้ที่ถามมามันคดมากคดน้อยแค่ไหนลักษณะการคดจะมีหลายแบบเลยนะครับ กระดูกสันหลังคดบางคนเข้าใจว่าการเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วตัวเอียงอย่างนี้เรียกกระดูกสันหลังคด อย่างนี้ของผมจะไม่ใช่นะครับกระดูกสันหลังคดจริงๆจะเกิดจากการที่ตัวกระดูกสันหลังบิดคด แล้วก็หมุนเอียงนะครับถ้าเราเคยเห็นคลิปวิดีโอที่อยู่ตามโซเชียลก็คือคนที่มีภาวะ หลังค่อมไปด้านหนึ่งแล้วบิดตัว แล้วตัว เชสหรือว่าตัวอกเนี่ยมันมีการบิดหมุนซึ่งลักษณะนี้มันเป็นภาวะ idiopathic scoliosis ซึ่งจะเป็นมาตั้งแต่กำเนิดแล้วไม่ทราบสาเหตุชัดเจนการที่มีภาวะนี้ ไม่สามารถทำให้ จัดกระดูกสันหลังไม่สามารถทำให้กระดูกสันหลังกลับมาตรงได้นะครับถ้าตรงได้ก็ตรงได้เพียงชั่วคราวแล้วเขาก็จะกลับมาการที่จะรักษากระดูกสันหลังคดจากภาวะกระดูกสันหลัง คดแบบ idiopathic เนี่ยนะไม่ทราบสาเหตุเนี่ยคือการฝึกออกกำลังกายกล้ามเนื้อข้างที่มีปัญหาหดรั้งเราจะยืดออกกล้ามเนื้อที่มีปัญหาอ่อนแรงเราจะเพิ่มความแข็งแรงเข้าไปดังนั้นการที่จะไปฝึกแบบนี้นักกายภาพบำบัดจะช่วยได้นะครับแต่ว่าจะต้องออกกำลังกายแล้วก็ปรับท่าทางให้ถูกต้องเหมาะสมไม่ว่าจะเป็นตัว ทรงอกต้องฝึกหายใจ คนที่มีกระดูกสันหลังคดอกสองข้างจะไม่เท่ากันนะครับข้างหนึ่งจะทรุดลงอีกข้างหนึ่งจะใหญ่ข้างหนึ่งหน้าอกจะหายไปด้านหลังกระดูกทางด้านหลังเนี่ย จะมีหนอกออกมาถ้าเป็นมากๆดังนั้น ถ้าจะให้ดีคือถ้าเราตรวจประเมินได้ในตั้งแต่เด็กๆเนี่ยโอกาสที่เขาจะคดจะน้อยลงนะครับดังนั้นตอบคำถามว่ากระดูกสันหลังคดสามารถจัดกระดูกแล้วให้มันตรงเลยได้ไหมตอบว่าไม่ได้นะครับยังไม่มีงานวิจัยไหนที่ทำให้ scoliosis เนี่ยกลับมาตรงได้โดยการจัดกระดูกเพียงอย่างเดียวจะต้องเป็นการฝึกออกกำลังกาย แม้กระทั่งการฝึกออกกำลังกายเองก็ยังไม่สามารถทำให้ scoliosis เนี่ยกลับมาตรงได้เลยนะครับอาจจะทำให้ชะลอหรือว่าทำให้ตรงได้มากขึ้นแต่จะให้ตรงนิ่งเลยอาจจะยากถ้าเป็นมากๆนะครับจนไปถึงสุดท้ายแม้กระทั่งการผ่าตัดก็อาจจะทำให้กลับมาตรงได้เพียงชั่วคราวและสักพักหนึ่งก็อาจจะกลับมาคดได้อีกนะครับนี่คือตอบคำถามเรื่องของกระดูกสันหลังคด จัดกระดูกสันหลังแล้วมันจะตรงได้ไหมนะครับแต่ที่เกริ่นไว้ตอนแรกถ้ากระดูกเอียงตัวเอียงแบบนี้ จัดกระดูกสันหลังแล้วกลับมาตัวตรงได้ไหมตอบว่าทำได้นะครับถ้าทำถูกวิธีและทำเป็นนะครับซึ่งอาการเอียงจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วตัวเอียงทำให้กระดูกสันหลังตัวขยับไปในลักษณะนี้เป็นเพราะว่าตัวหมอนรองกระดูกมันยื่นแล้วทำให้กดทับเส้นประสาทการกดทับเส้นประสาททำให้ร่างกายจะต้องมีการหนี อาการปวดหรือจะหลบมาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อลดอาการปวดก็ได้ ดังนั้นการที่จัดกระดูกเพื่อจะให้หมอนรองกระดูกเข้าที่ แล้วอาการปวดลดลงก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ โอเคนะครับ ถ้าใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยเกี่ยวกับภาวะอาการปวด อยากให้ตอบคำถามเกี่ยวกับกายภาพบำบัดสามารถทิ้งคำถามไว้ได้ใน inbox ของแฟนเพจของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วกดติดตาม See First แล้วเราจะมีคลิปให้ทุกท่านทุกวันนะครับ ในส่วนของ YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามสามารถทักมาที่ไลน์ได้คำถามที่น่าสนใจคำถามที่เป็นประโยชน์จะเอามาตอบในรายการนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ สำหรับท่านใดที่มีคำถามอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ ให้ add ไลน์มาที่ Line OA ของคลินิกนะครับ Line ID @บัณฑิตคลินิกนะครับ @bunditclinic @bunditclinic ครับ หรือสอบถามมาได้ทาง inbox ของ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับ ซึ่งท่านก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ Facebook Fanpage โดยเราจะมีความรู้มีสาระต่างๆ มากมายอัปเดตให้ในทุกวันนะครับ สามารถกดถูกใจและกดเห็นก่อนใครได้ เพื่อที่ท่านจะได้รับสาระดีๆ คอนเทนต์ดีๆ ที่พวกเราทำให้ทุกวันนะครับ และนอกเหนือจากนั้นเรายังมีคลิปที่มีสาระที่อัปโหลดอยู่ใน YouTube Channel ของพวกเรานะครับ คือบัณฑิต Channel สามารถกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมีให้ในทุกสัปดาห์ครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะรักษาด้วยวิธีทางกายภาพบำบัดของบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้ง 2 สาขา สามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ 0853699977 0853699977 ครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ